สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอู่ช่างปิงโมดิฟาย นี่ก็เป็น กระบะที่ผมเฮ็ดให้ลูกค้าไปนะครับ กระบะอเนกประสงค์นะครับ นี่ก็ใส่หลายอย่างครับ นี่จะมาเตือนนะครับ เตือนพี่น้องครับ ที่ซื้อกระบะไปนะครับ อันนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นนะครับ มันผุนะครับ สาเหตุหลักๆเลยครับของ กระบะตัวนี้นะครับ ที่มันผุนี่ครับ เป็นสนิมนะครับ ก็คือ เพิ่นเอาไป ใส่ปุ๋ยนะครับ เอาทุกปุ๋ยหรือ เออทุกปุ๋ยไปใส่อ้อยใส่มันนะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ บัดนี้นี่ครับ มันผุ ได้สนิมครับ มันเป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟเลยครับนี่สอดแล้วครับ นี่เพิ่นไว้ล่างครับ แบบมันโลนใส่รถนะครับ ก็มีดินมีปุ๋ยผสมกัน ฝนตกใส่นะครับบ่ล่างนะครับ นี่ก็คือ เหตุให้เกิด แบบนี้ครับ กัดกร่อนครับ เกิดสนิมขึ้นครับ นี่ก็ใช้งานมาจะปีนึงนี่แหละครับ นี่ครับ ปกติมันบ่สมควรพังเนาะครับ นี่ครับ นี่คือการเผลอเลอนะครับ ปุ๋ยเคมีครับ มันกัดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว มันจะลามนะครับ ลามลงมา ตรงคานด้านล่างเลย นี่คือด้านล่างนะครับ สีเก่ายังยังอยู่ครับนี่ที่มันไม่ได้โดนปุ๋ยนะครับ แต่ข้างบนนะเบิ้งบ่ได้ครับ นี่ก็มาแก้งานให้เพิ่นนะ นี่ก็ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอียงกระสร้างนะครับ ที่เกี่ยวกับปุ๋ยนะครับทางปุ๋ยเพราะว่าทางปุ๋ยเอียงกระสร้างนะครับ ที่ว่าเป็นสแตนเลสนะครับ มันจะถ้าเขาบ่ล่างครับใส่บ่ล่างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ให้พากัน ป้องกันนะครับ ล่างนะครับ เพื่อนก็บ่ค่อยล่างนะครับ ปกติของผมผมจะทำงานเสร็จมื้อใดก็สร้างครับ ผมจะล่างไว้นะครับ ตากแดดไว้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ